สวัสดีครับ กลับมาพบกับบอลโอเคกันอีกครั้ง วันนี้เป็นวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบแปด มกราคม กลับมาเจอเจอทีเด็ดตัวเน้นติดดาวกันเหมือนเดิม คัดเฉพาะตัวที่มั่นใจสุดเน้นสุด ค่ำคืนวันอาทิตย์มีมาฝาก สี่ อี พี สี่ ตัวเน้น และท่านกำลังรับฟังอยู่ที่ อี พี สี่ เป็นตัวมั่นใจสุดเน้นสุดตัวที่สี่ ลาซิโอกับนาโปลี ห้ามพลาดโดยประการทั้งปวง ฝากทุกท่านที่กำลังรับชมรับฟัง กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันไว้ด้วยขอบคุณมากๆครับ เรามาเช็คข้อมูลสองพูโดยแฮนดิแคปลาซิโอกับนาโปลี ศึกกัลโช่เซเรียอา แข่งขันกันตอนเที่ยงคืนตรง ลาซิโอจะมาต่อมาปาลุสิบ สองทีมจากโซนเลขตัวเดียวมาเจอกันนะครับ ลาซิโออยู่อันดับที่หก นาโปลีอยู่อันดับที่เก้า ลาซิโอมีสามสิบสาม นาโปลีมีสามสิบเอ็ด นะ ก็ถือว่ายังเบียดแย่งอันดับตำแหน่งกันอยู่ ยังเป็นสองทีมที่ลุ้นพื้นที่ยุโรปได้ ผลงานของลาซิโอ ห้า เกมหลังสุดชนะ สี่ แพ้ หนึ่ง นะครับ ก็แพ้เกมเดียวให้กับทางอินเตอร์มิลานในนัดชิงซุปเปอร์คัพ ที่เหลือก่อนหน้านั้นชนะมา สี่ เกมติด และก็กำไร สี่ เกมรวด ขาดทุนเกมเดียว ส่วนนาโปลีผลงาน ห้า เกมหลังสุดชนะ สอง เสมอ หนึ่ง แพ้ สอง กำไรเกมเดียวขาดทุน สี่ เกม นะครับ ก็นี่คือภาพรวมๆของ ห้า เกมหลัง ส่วนการเจอกัน ห้า เกมหลังสุด นาโปลีชนะ สาม ครั้ง ลาซิโอชนะ สอง ครั้ง แต่บังเอิญว่าไอ้สองครั้งของลาซิโอที่น้อยกว่า ดันเป็น สอง ครั้งหลังสุด นะ นี่คือภาพรวมๆของข้อมูลพื้นฐาน เมื่อเช็คตัวพูตัวแฮนดิแคปจากเจ้าทั้งห้าราย ปรากฏว่าวันนี้เจ้าทั้งห้าราย เชื่อในลาซิโอ ปรับราคาลดลงหมดเลยห้ารายครบถ้วน ในช่องเจ้าบ้าน แต่ในช่องเสมอก็ปรับลดลงสี่ราย นะ ก็คือมีโอกาสเสมอด้วย แต่ในช่องนาโปลีนั้นปรับราคาเพิ่มขึ้นทั้งหมด นะ เจ้าไม่เชื่อว่านาโปลีจะบุกเอาชนะได้ในเกมนี้ ตัวพูบอกว่าลาซิโอไม่ชนะก็เสมอ แต่พอมาเป็นตัวแฮนดิแคป ปอปลาของลาซิโอ เจ้าเลือกเชื่อใจบอลต่อ สี่ต่อหนึ่ง ปรับราคาลดลงในช่องเจ้าบ้านบอลต่อ และห้ารายปรับราคาเพิ่มขึ้นหมดเลยในช่องทีมเยือนบอลรอง เพราะนั้นด้วยพูนี้ด้วยแฮนดิแคปนี้ รวมกับข้อมูลพื้นฐาน ก็คงต้องบอกว่าลาซิโอ ไม่ชนะก็เสมอ แต่เหลี่ยมชนะมีมากกว่าเหลี่ยมเสมอ เพราะแฮนดิแคปเจ้ายังเชื่อใจบอลต่ออยู่ อยู่ลาซิโอ เป็นตัวเน้นสุดนะ สิบดาว เป็นตัวมากที่สุดเน้นสุดตัวที่สี่ใน อี พี สี่ ประจำค่ำคืนวันที่นี้อยู่ต่อลาซิโอ ถ้าชนะไม่ได้ก็คงต้องทำใจเสมอเสียครึ่งนะครับคู่นี้ เพราะว่าโอกาสชนะมันดูดีกว่าเยอะ อยู่ลาซิโอครับ สำหรับท่านใดยังไม่ได้รับฟัง อี พี หนึ่ง ถึง อี พี สาม นะ อี พี หนึ่ง อี พี สอง อี พี สาม อ่ะ ก็รบกวนติดตามด้วย ขอบคุณมากๆครับ